ไปดูเรื่องต่อไปกันบ้างครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับพระสงฆ์ภายในพื้นที่เขตปกครองทุกอำเภอในจังหวัดพิจิตรครับเข้ารับการถวายความรู้สนับสนุนกลไกศูนย์ประสานงานเพื่อสร้างสังคมสุขภาวะครับ วิทยาลัยสงฆ์พิจิตรนะครับจัดอบรมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์หลักสูตรพระคิลานุปถากนะครับพระคิลานธรรมและพระสาธารณสงเคราะห์ครับหรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดขั้นต้นนั่นเองเพื่อสนับสนุนกลไกศูนย์ประสานงานสร้างสังคมสุขภาวะนะครับโดยมีพระราช สิทธิเวทีครับรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้เองเนี่ยจากสถานการณ์สุขภาพนะฮะของพระสงฆ์โดยเฉพาะป่วยกันเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็จะมีโรคเบาหวานนะครับโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจขาดเลือดและภาวะไขมันในเลือดสูงซึ่งสาเหตุสำคัญครับคุณผู้ชมส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมาจากอาหารที่ใส่บาตรทำบุญของพี่น้องประชาชนที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงผลเสียของการเจ็บป่วยของพระสงฆ์นอกจากนี้เองเนี่ยพระสงฆ์ยังมีพฤติกรรมเสี่ยงด้วยนะครับต่อสิ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคยกตัวอย่างจะมีการสูบบุหรี่การดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ขาดการออกกำลังกายที่เหมาะสมหากไม่ได้รับการแก้ไขนะครับจะกลายเป็นผู้ป่วยรายใหม่ปัญหาสุขภาพของพระสงฆ์นั่นเองแหละครับ
ครับการจัดอบรมในครั้งนี้นะครับก็จะช่วยให้พระสงฆ์มีความรู้ความเข้าใจมีทักษะในการดูแลสุขภาพอนามัยตามหลักพระธรรมวินัย และให้คำแนะนำดูแลพระสงฆ์ภายในวัดแล้วก็ชุมชนได้ครับ